ชาวเน็ตจีนถาม ทำไมประเทศไทย ถึงเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกได้ ครับเนื้อหาเรื่องราวชาวเน็ตจีนมองไทย ที่จะนำคอมเมนต์เมะมาอ่านในวันนี้นำข้อมูลมาจากโซเชียลมีเดียแอปยอดฮิตของคนจีนเช่นเคย ก่อนฟังคอมเมนต์ก็ฟังเนื้อหาเรื่องราวจากคลิปต้นเรื่องกันก่อนครับ เนื้อหาคลิปที่นำมาเล่าในวันนี้ มีเนื้อความหลักๆว่าดังนี้ครับทำไมประเทศไทย ถึงเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกได้ หากคุณยังคงคิดว่าประเทศไทยล้าหลังจีนครึ่งศตวรรษ และความสุขของคนไทยมันคงต่ำมาก คุณต้องดูคลิปนี้ ประการที่แรก คนไทยไม่เก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์มากนักยกเว้นเมืองหลักๆ แม้ว่าราคาที่อยู่อาศัยในกรุงเทพจะสูงขึ้น แต่การเพิ่มขึ้นจะไม่มาก คุณสามารถซื้อวิลล่าได้ในราคาไม่ถึง1 ล้าน ดังนั้นแรงกดดันต่อบ้านมีน้อยมาก ประการที่ 2 ประเทศไทยไม่มีโฆษณายา และการขายยาปลอมจะทำให้มีโทษจำคุกอย่างหนัก ดังนั้นราคายาจึงมีคุณภาพสูง ประการที่ 3 อุตสาหกรรมงานบริการส่วนใหญ่ในประเทศไทย อนุญาตให้เฉพาะคนในพื้นที่ทำงานเท่านั้น ซึ่งช่วยหลีกเลี่ยงปรากฏการณ์ที่ชาวต่างชาติเดินทางมาประเทศไทย เพื่อหางานบริการได้ยากมาก อัตราการว่างงานยังต่ำมาก ประการที่ 4 ผู้ปกครองชาวไทยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใด ๆ ให้กับโรงเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย และมีการแจกอาหารกลางวันฟรีให้กับนักเรียนที่ยากจน หรือน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ในพื้นที่ชนบท ประการที่ 5 คนไทยมีแผนการรักษาพยาบาล 30 ประการ ที่รัฐอนุญาตให้ไปพบแพทย์ในโรงพยาบาลของรัฐได้ ในราคาเพียง 6 หยวน แม้จะคลอดบุตรก็ตาม แม้ว่าประเทศไทยจะไม่ร่ำรวยในแง่ของ GDP แต่ภายใต้ระบบประกันสังคมดังกล่าว ชีวิตจริงมีความเครียดไม่มากนัก ดังนั้นจึงสมเหตุสมผล ที่จะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกได้ ครับเนื้อหาหลักๆ ก็มีประมาณนี้ มาฟังคอมเมนต์ชาวเน็ตจีนมองไทยกันต่อครับ ว่าพวกเขามีมุมมองอะไรกันบ้างจากคลิปนี้ ช่องนี้นำเสนอมุมมองสองด้าน มีทั้งด้านบวกด้านลบมีครบทุกมุมมองเช่นเคย ฟังและวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองครับ มุมมองชาวเน็ตจีนท่านแรกครับ
ฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทย และฉันก็รู้สึกอยากไปที่นั่นอีกครั้งจริงๆ จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันอยู่ที่ประเทศไทยมา2-3 วันแล้ว และฉันก็รู้สึกอยากอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆ เช่นกัน จากประเทศไทย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยเช่นกัน พูดตามตรงฉันรู้สึกผ่อนคลายมากเมื่ออยู่ที่เมืองไทย หัวหน้าทัวร์ช่วยให้เราถ่ายรูปได้มากมาย ซึ่งใช้เงินไป 3,000 หยวนใน 6 วัน จากกวางสี
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ประเทศไทยจะปลอดภัยมากกว่านี้ หากประเทศไทยห้ามเรื่องยาเสพติด จากเจ้อเจียง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันต้องการเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็กในประเทศไทย ฉันอยากอาศัยอยู่ในประเทศไทยอย่างถาวร จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฉันไปเมืองไทยมาสักพักแล้วผู้คนที่นั้นน่ารักมาก จากอันหุย
มุมมองท่านต่อมาครับ
ทิวทัศน์ที่ภูเก็ตดีมากและคนไทยก็สุภาพมาก ถ้ามีโอกาสก็จะไปอีกครั้งหน้า จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
คนไทยดูมีอุปนิสัยอ่อนโยนไม่ใจร้อน อดทนสุภาพมากดูไม่กดดันและเป็นกันเองมาก ตอนนี้ฉันก็อยู่เมืองไทย จากประเทศไทย
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยมันสนุกดีจริงๆ ฉันรอทะเลซิมิลันเปิดก็จะไปที่นั้นอีกตรัง จากยูนนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ยาแซ่งูที่ไทยราคาขวดละ 1,000 หยวน ฉันอยากจะร้องไห้ จากอันหุย
มุมมองท่านต่อมาครับ
ดูเหมือนว่ามัคคุเทศก์และบริษัทนำเที่ยวจะหลอกลวงคุณ ชาวบ้านในประเทศไทยไม่มีใครเคยได้ยินเรื่องยาแซ่งูนี้มาก่อน จากประเทศไทย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยมันสนุกฉันเองก็อยากไปเล่นที่นั่นสัก 2-3 วัน จากสิงคโปร์
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฉันเพิ่งมาถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้ ฉันรู้สึกได้ว่าคนที่นี่สุภาพมาก พวกเขาบอกเราด้วยว่า อันไหนอาหารที่ไม่ดีต่อกระเพาะของเราที่ควรงดเว้น จากประเทศไทย
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ไปเที่ยวที่ไหนดีกว่ายุโรปเหนือหรือไทย จากเสฉวน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฉันอยากไปเมืองไทยเพื่อเรียนต่อปริญญาโท จากกุ้ยโจว
มุมมองท่านต่อมาครับ
ประเทศไทยมีความแตกต่างอย่างมาก สถานที่บางแห่งมีความทันสมัยหรือก้าวหน้ามาก ในขณะที่สถานที่อื่นๆมีความยุ่งเหยิง ไม่แพ้ประเทศจีนในช่วงทศวรรษปี 1980 และ 1990 จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อไปครับ
รัฐบาลไทยพวกเขาแจกเงินให้ประชาชนคนรายได้ต่ำด้วย จะแจกให้คนละ 10,000 บาท จากประเทศไทย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
อยู่ที่ประเทศไทยมันสนุกจริงๆ ฉันไปเที่ยวทั่วประเทศไทยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และฉันคิดว่าประเทศไทยค่อนข้างดี จากประเทศไทย
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
สบายเลยคนที่อยู่เมืองไทย คนไทยพวกเขามีอารยธรรมและสุภาพมาก จากกวางสี
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
คนจนก็ไปเมืองไทยดีกว่าหากคุณไม่ได้ดีในจีน หากคุณได้ดีในจีนก็ควรอยู่ในประเทศจีนดีกว่า คิดเอาง่ายๆเพียงเท่านี้ จากหูเป่
มุมมองท่านต่อมาครับ
ประเทศที่มีการโต้เถียงกันมากและก็ความสามัคคีกันมาก จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยเป็นมิตรจริงๆขอชื่นชม ฉันหวังว่าฉันจะเรียนภาษาไทยที่ประเทศไทยด้วย จากเวียดนาม
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฉันเพิ่งมาถึงค่ะอาหารถูกและอร่อย ผู้คนเป็นมิตรสุภาพแต่อากาศค่อนข้างร้อนไปหน่อย จากประเทศไทย
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ทุกครั้งที่ผมมาเมืองไทย ทัศนคติในการให้บริการของคนขับรถดีมากๆ ผมมีความสุขมากจริงๆ เมื่อไปเที่ยวเมืองไทย จากปักกิ่ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
สนุกมากจริงๆ ฉันไปที่นั่นมาครั้งหนึ่งเมื่อเดือนสิงหาคม และจะไปอีกครั้งในเร็วๆนี้ จากเหลียวหนิง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันไปที่นั่นมาแล้ว3 ครั้งใน1 ปี และฉันก็คิดอยากจะไปซื้อบ้านอยู่ที่เมืองไทยด้วย จากเสฉวน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันเพิ่งไปเที่ยวเมืองไทยและรู้สึกมีความสุขกับที่นั่นมากด้วย จากมองโกเลียใน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ในกรุงเทพรถติดมากแต่แทบไม่ได้ยินเสียงบีบแตรเลย จากปักกิ่ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยการบริโภคต่ำพวกเขาเปิดกว้างและครอบคลุม จากเสฉวน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฉันเพิ่งกลับมาและฉันไม่อยากเดินทางกลับไปกลับมา ฉันอยากซื้อบ้านไว้ที่นั่นด้วยซ้ำ จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ชาวพุทธผู้ศรัทธาที่แท้จริง พวกเขาไม่ชอบโกงไม่ละโมบ ไม่ชอบโกหกหรือทุจริต จากมณฑลเจียงซู
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันชอบประเทศไทยมากกว่าสิงคโปร์และมาเลเซีย อาหารไทยอร่อยและประเทศไทยมีที่เที่ยวมากมาย จากกุ้ยโจว
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ฉันอยากอยู่มากที่สุด จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยนี่สุดยอดจริงๆห้ามบีบแตรเวลาขับรถ จากเสฉวน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฉันมาเมืองไทยได้2-3 เดือนแล้ว และฉันรู้สึกค่อนข้างดี จากประเทศไทย
มุมมองท่านต่อมาครับ
ประเทศไทยในอดีตเคยยิ่งใหญ่มาก จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
มีขอทานและคนไร้บ้านมากมายอยู่บนถนน จากประเทศไทย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฉันคิดว่าฉันควรทำอย่างไรให้ฉันสามารถอยู่ที่นั่นได้2-3 เดือน จากฝูเจี้ยน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยนี่ไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้วใช่ไหม จากฝูเจี้ยน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
มีคนไร้บ้านจำนวนมากในกรุงเทพ มันไม่ดีเท่าจีนหรอก จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อไปครับ
อย่าไปเที่ยวที่นั่นสักครั้งเช่นกัน จากเหอเป่ย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฉันชอบบรรยากาศที่ประเทศไทยนี่มาก จากปักกิ่ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันมาประเทศไทยเพื่อทำธุรกิจและทำงานในโรงงาน เพื่อนร่วมงานชาวไทยที่อยู่รอบตัวฉัน มีความกระตือรือร้นและสุภาพมาก แม้ว่าจะมีอุปสรรคด้านภาษาก็ตามแต่มันก็ดีจริงๆ จากประเทศไทย
ความคิดเห็นท่านสุดท้ายครับ
เพื่อนร่วมงานของฉันมาเมืองไทยนานกว่า1 เดือน เขาไปพัทยาเพื่อเยี่ยมชมถนนบาร์ เขาอดไม่ได้ที่จะตะโกนว่า ฉันไม่อยากกลับจีน แล้วทุกคนรอบตัวเขาก็มองมาที่เขา จากมณฑลเจียงซู